โมเมธนัชชาไม่ต่อสัญญากับโอกายาม่า ซีกัลหลังรอดตกชั้นวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่โอกายาม่า ซีกัลต้นสังกัดของธนัชชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทย รอดจากการตกชั้นจากการเอาชนะกุนมะแบงก์กรีนวิลในรอบเพลย์ออฟ สอง นัดรวด ได้สิทธิ์เล่นต่อวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ล่าสุดเว็บไซต์โอกายาม่า ซีกัลได้ออกมาประกาศว่าโมเมธนัชชาสุขสดได้ออกจากสโมสรเนื่องจากหมดสัญญา ขออวยพรให้โมเมพบแต่สิ่งที่ดีที่สุดในอนาคต หลังจากร่วมต่อสู้กันมาอย่างหนักในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สำหรับโมเมธนัชชา ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ผ่านเข้าไปคัดตัวเพื่อเล่นในลีกเกาหลีใต้ หรือโคโววีลีก ซึ่งจะมีการคัดเลือกตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้